สวัสดีครับ อยู่กับ Honda City นะครับ ปี 2009 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Top SV นะครับผม Top SV เนี่ยไฟเลี้ยวจะไม่มีที่แก้มข้างนะครับ จะอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยมี Paddle Shift นะครับ ปุ่มปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับ แล้วก็ล้อแม็กนะครับ จะเป็นลายนี้นะครับ เป็นขอบ 16 นะ เนี่ยคือส่วนต่างจากรุ่นปกตินะครับนี่คันนี้นะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ สีเป็นสีทองนะครับ หรือเป็นน้ำตาลไม่รู้แล้วแต่เรียกนะครับแม็กจะเป็นแม็กลายนี้นะครับ ขอบ 16 นะครับ 185 55 16 นะครับ คันนี้ยางปี 23 นะครับ ดอกยังเต็มๆอยู่เลยนะครับทะเบียนนะครับ ตรงปีนะครับ หมวดชอกระเชอนะครับนี่นะครับ โลโก้ Honda นะครับ ภาษีนะครับ 21 สิงหา 2568 นะครับ มาดูโลโก้ Honda ที่กระจกกันนะครับนี่นะครับ ทุกบานมีโลโก้นะครับ กระจกเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะครับ มาดูได้เลยนะครับ กระจกเดิมนะครับผมทุกบานนะครับ ประตูมา เรามาดูห้องเครื่องกันนะครับสีเงาแล้วเนี่ยเห็นท้องฟ้าเลย ห้องเครื่องนะครับเดิมๆนะครับ เครื่องเป็น L15 นะครับนี่เลขเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับผมตัวถังนะครับนี่ด้านหน้านะครับ ไม่มีโดนมานะครับนี่ธรรมชาติหมดนะครับนะครับ นี่นะครับแก้มลูดขึ้นไปนะครับนี่นะครับน็อตนะครับ ไม่มีขยับนะครับนี่นะครับ เรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ จะสตาร์ทแล้วนะมีเสียงเครื่องยนต์นะครับผมเดินเรียบกริบนะครับพัดลมไฟฟ้าทำงานแอร์ทำงานนะครับนะในส่วนของท้ายรถนะครับ มาเปิดท้ายรถให้ดูกัน นะครับนี่ตัวท็อปจะมี แผ่นนะครับปิด นะครับถ้าเกิดเป็นรุ่นต่ำกว่า SV เนี่ยตรงนี้มันจะไม่มี part ตัวเนี้ย ไอตัวกำมะหยี่ นะครับฉนวน ดูน็อตกันดูน็อตไม่ขยับนะ เห็นไหมครับโอ้ตะเข็บนะครับ เนี่ย เดิมหมดนะครับ นะครับ หลุมยางอะไหล่อันนี้เจ้าของเดิมมีถาดมาแล้วด้วยนะครับ นี่เอาออก ก็จะเห็นพื้นปูนะครับ นี่นะครับ ยกขึ้นมาเจอยางอะไหล่ ยางอะไหล่นี้ตรงปีนะครับแค่ไม่ได้ทำความสะอาดเฉยๆนะครับ ซับในนะครับตะเข็บรถขาวนะครับ นะไม่เคยทำนะไม่เคยโดนท้ายมานะครับ นี่นะเดิมๆ นี่นะครับตัวอักษร City โลโก้ Honda iVTEC นะครับ ต่อไปเรามาดู เม็ดอาร์คกันนะครับเปิดประตูมานี่ เพลทสติกเกอร์อยู่ครบสติกเกอร์ใสอยู่นะครับ เม็ดอาร์ค ปิ้งนะครับประตูคนขับนะ พอดีผมถ่ายคนเดียวนะอาจจะไม่ค่อยถนัด อันนี้สำคัญนะครับ Honda ทุกคันจะต้องมีนี่ ไอเนี้ยจะต้องเว้าเพราะว่า <coughs> เป็นมือหนีบของเครื่องมือนะครับของหุ่นยนต์ที่เขาพ่นสีรถนะครับเนี่ยถ้าเกิดพ่นทับนี่คือไม่ได้นะ จะต้องมีเว้าไว้นิดนึง นะครับ อันนี้ด้านหลัง ของคนขับนะครับ เม็ดอาร์คชัดๆนะครับ นะสติกเกอร์นี้ยังอยู่นะครับแล้วนี่ ที่ผมว่ามันเว้นไว้ นะครับ Honda ต่อนะครับ นี่เราจะดูเรื่องของเม็ดอาร์คกันก่อนนะ เปิดประตูมานะครับนี่สติกเกอร์ใส เม็ดอาร์คนะครับ นี่อันนี้ที่เขาเว้นไว้นะครับจะต้องเท่ากันนะนี่นะครับเม็ดอาร์ค ประตูหน้าซ้ายนะครับ โอ้ยดึงยากมาก นี่นะครับเม็ดอาร์คคมๆนะครับผม เดี๋ยวนะผมทำมือเดียว แล้วก็ นี่นะครับส่วนที่เว้นไว้จะต้องมีนะครับ นี่นะครับแล้วก็สติกเกอร์ใสตรงนี้ยังอยู่เลย อันนี้เป็นเพลทของเครื่องของรถยนต์นะครับคันนี้ นะครับ MRHGM 2660เนี่ยเป็นตัวท็อป นะครับ เลขตัวถังนะครับ ประมาณนี้เนี่ยสติกเกอร์ใส่อยู่บ้านพงบ้านพับ ทั้งหมดไม่เคยถอดนะครับ โอ้ยโอ้ยเก็บกัน ในส่วนของข้างในนะครับ กุญแจนะครับ มีเลย3ดอกนะครับผม หนึ่งรีโมท1สำรอง2นะครับ สตาร์ทเครื่อง อันนี้เลขไมล์นะครับ 222,200นะครับ ความบังเอิญมีอยู่จริงนะครับผม อันนี้เขาเข้าศูนย์มานะ ลูกค้าเจ้าของรถนะครับ เข้าศูนย์ตลอดมีประวัติเข้าศูนย์นะครับ ตั้งแต่วันที่24เดือน4ปี67นะครับนี่214,000นะครับ ครั้งต่อไปเนี่ย224,000นะครับ ถึงจะเข้านะครับ เรามาดู นี่นะครับ ตัวท็อปนะครับจะมี paddle shift นะครับ บวกลบของพวงมาลัยนะครับ ปุ่มปรับ เครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับ ถ้าเกิด ตัวนี้มันเป็นโฉมก่อน minor change เนี่ยมันจะมีเฉพาะตัวท็อปนะครับ แต่ถ้า minor แล้วตัวเนี้ยตัว V ก็มีนะครับ วิทยุนะครับผมมี ช่องนี้เป็นช่องเก็บ USB ของวิทยุนะ ถ้าใครไม่รู้มันเหมือนช่องซ่อนเงินเมีย นะครับเนี่ยอยู่นี่ เป็น USB นะครับ เชื่อมต่อกับ iPhone ได้นะครับ นี่นะครับ หัวเกียร์นะครับ รุ่นท็อปนะครับจะเป็น PRNDS นะครับ S แล้วก็จะใช้ Paddle Shift บวกลบเอานะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นปกตินะครับS กับหรือ V เนี่ยจะเป็น PRND 321 นะครับ แล้วก็นี่ทีเด็ดเลยที่เท้าแขน ถ้าเกิดเป็น V หรือตัว S เนี่ยจะไม่มีที่เท้าแขนนะครับผมนี่ นะครับ กระจกมองข้างนะครับ พับไฟฟ้าปุ่มนี้นะครับ นะครับ ใช้งานได้หมดนะ เปิดกระจกนะครับ กระจกหน้าซ้าย ปิด กระจกหลังซ้าย กระจกหน้าขวา ปิด กระจกหลังขวา นะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้หมดนะครับผม นะครับ แล้วก็จะมีไฟนี้มาด้วย ไฟส่องแผนที่นะ ถ้า S กับ V จะไม่มีนะครับไอ้ตรงเนี้ย ตัวนี้จะได้เฉพาะ SV นะครับ แล้วก็ไฟตรงกลางเก๋ง ครับ กระจกนะครับ มีสองฝั่ง นะครับ กระจกมองหลังนะครับ มาตรฐาน Honda นะครับผม ในส่วนของเบาะคนขับนะครับ Honda เนี่ย ผมจะชอบเป็นงานส่วนตัว เพราะว่า Honda เขาออกแบบมาว่า เจ้าของรถเนี่ย ถ้ารถ City เนี่ยเขามั่นใจว่าเจ้าของรถอยู่เบาะหน้าแน่นอน นะครับ ถ้าเจ้าของอยู่เบาะหน้าเนี่ย เขาจะทำเบาะหน้ามาค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวผมพาดูเบาะ นี่นะครับ ภายในนะครับผม แผงประตูเนี่ย ไอ้ตรงที่เท้าแขนที่ประตูนะครับ ผ้านะครับ เบาะนะครับเขามีลายนะ นะครับ ไม่ว่าท็อปแค่ไหนนะปกติถ้าซิตี้กับแจ๊สเนี่ยมันจะเป็นเบาะผ้านะครับไอ้ที่เห็นเป็นหนังเนี่ยคือทำทีหลังหรือว่าเซลล์แถมนะครับ นะ คู่หน้านะครับ ขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็เอนได้เลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับ6ทิศทาง ครับ เบาะหลังนะครับนี่ เห็นไหมซิตี้เบาะหลังเขาจะตั้งๆนิดนึงนะครับ แล้วก็แผ่นรองนั่งจะสั้น นิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเบาะหน้าเนี่ยเขาจะทำมาใหญ่เลย เดี๋ยวผมจะขึ้นนั่งให้ดูครับ เบาะหน้าข้างหลังนะครับ หัวผมจะอยู่อย่างนี้นิดนึงเพราะว่าผมสูง176นะครับ เนี่ยหัวผมจะพอดีตรงนี้เลย เพราะว่าเขาออกแบบมาให้เจ้าของรถอยู่เบาะหน้าครับข้างหลังจะเป็น คนสร้างครอบครัวครับซิตี้คาร์จะเป็นลูกหรือว่าเป็นคนที่ไม่สูงมากนะครับมานั่ง อันนี้ เบาะหน้าซ้ายนะครับนี่แผงประตูนะ เบาะนะครับ อันนี้มันเป็นลายต้องลูบๆนิดนึงพอดี เนี่ยครับจะมีที่เท้าแขนให้นะครับ ถ้าเป็นตัวถูกไม่มีนะที่เท้าแขน นะครับสนใจทักมาได้โทรมาได้นะครับคันนี้นะครับ 129,000 บาทนะครับรถบ้านแท้ๆนะครับเจ้าของรถมาตีเทิร์นอยู่ที่ศูนย์ Honda นะครับผมไม่อยู่กับผมเนี่ยผมจะไม่มายุ่งกับประวัติรถนะครับรถคันนี้ประวัติชัดเจนเจ้าของเดียวมือเดียวป้ายแดงนะครับ แล้วก็ไมล์แท้แน่นอนมีประวัติศูนย์ทุกระยะนะครับประกันชั้น3เจ้าของเดิมให้มาด้วยนะครับผมเอกสารพร้อมโอนนะครับรถขับได้เลย ก็ เรามาฟังเสียงช่วงล่างกันสั้นๆนะครับ นะ ตัวรถแอร์เย็นนะครับนั่งสบาย นะครับขับสบายด้วย นะครับ เข้าโค้งก่อน นะครับคันนี้รถบ้านแท้นะผมไม่ได้มาปรับสภาพใดๆเพิ่มนะครับ ครับรถทุกคันผมคัดเองนะครับล้างเองนะครับ ทุกอย่างนะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับติดต่อมาได้เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ นะครับ Honda City นะครับ